ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การขอใบกำกับภาษีนะครับที่เราชำระค่า Developer รายปีให้กับ Apple นะครับ เป็นจำนวนเงินประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าบาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะครับ ก็จริงๆเบื้องต้นเนี่ยครับเขาก็จะตีใบเสร็จสำหรับนามบุคคลธรรมดามาให้เราก่อนนะครับ จากนั้นให้เราทำการส่งอีเมล ขอออกบิลใบกำกับภาษีในนามของบริษัทนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอา แวต ตัวนั้นนะครับ ไปให้บริษัทเราสามารถเบิกเคลมภาษีได้นะครับ ถ้าเป็นนามบุคคลธรรมดาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้จดภาษีอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเรามีบริษัททำงานในบริษัทอย่างเงี้ยครับเราสามารถเอาไปเบิก แวต ได้จะดีกว่านะครับดีกว่าออกในนามบุคคลแล้วเราก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับ ดีกว่าเสียภาษีเปล่าๆนะครับ นี้วิธีการนะครับ หลังจากที่เราได้รับจดหมายที่ Apple นะครับ ก็จะส่งมาให้อย่างอัตโนมัตินะครับ อย่างนี้นะครับ ให้เราทำการส่งอีเมลนะครับ ไปขอออกใบกำกับภาษีนะครับ ในนามบริษัทที่เราต้องการจะให้ออกนะครับ ไปยังอีเมล เดี๋ยวผมจะขึ้นอีเมลให้นะครับอ่าแล้วก็เมื่อเราส่งอีเมลไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอีเมลตอบกลับมาว่า เมื่อเราได้รับใบกำกับภาษีฉบับแรกนี้นะครับ ให้เราทำการส่งกลับไปที่บริษัท Apple South Asia ประเทศไทยตู้ปนหนึ่งหกแปด ที่ทำการไปรษณีย์รองเมือง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ นี่นะครับ เมื่อผมได้รับผมก็จะแปะใบปะหน้า แล้วก็ส่งกลับ ผมแนะนำว่าให้ส่งแบบไปรษณีย์ลงทะเบียนหรือ อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาก็จะโคกับไปรษณีย์อยู่แล้ว มันจะแท็กอะไรต่างๆ ง่ายกว่า ดีกว่าเราส่งเอกชนเจ้าอื่นไปนะครับ ผมแนะนำให้ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส หรือลงทะเบียนนะครับผม หลังจากนั้น เมื่อทาง Apple เขาได้รับใบเสร็จตัวนี้กลับไปนะครับ เขาก็จะส่งใบเสร็จตามที่เราเออขอตามไปรายละเอียดนะครับ ส่งให้เราตามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เราก็อย่าลืมว่าเมื่อเราส่งไปรษณีย์แล้วเนี่ย เราก็ไปส่งเลข tracking ให้เขาในเมลนะครับ forward ไปอีกครั้งหนึ่งว่าเนี่ยเราได้ทำการส่งใบเสร็จกลับไปแล้วนะครับ เพื่อก็จะได้มีเลข tracking เอาไว้ track เมื่อเขาได้รับใบเสร็จอะไรเขาตรวจสอบเรียบร้อยนะครับเขาก็จะสร้างใบกำกับภาษีตามข้อมูลที่เราขอไปนะครับ ส่งมาให้เรานะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ใบกำกับภาษีจาก Apple นะครับ ซึ่งวิธีการนี้จะสามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ของ Apple เลยนะครับ ที่เราซื้อจากบริษัท Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad อะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อตามตัวแทนเขาก็จะออกไปอยู่แล้ว แต่ผมยกตัวอย่างว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Apple ที่เราซื้อผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าออนไลน์เงี้ยครับ ซึ่งไม่มีตัวแทนจำหน่ายเราซื้อตรงกับเขาเนี่ยนะครับ หรือว่าซื้อจากช็อปออนไลน์ของเขาเนี่ย เราก็สามารถขอใบกำกับภาษีอย่างนี้ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอ่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ